เจมส์วันนี้คว้ากี่รางวัลคะอ่ะ
ขอแป๊บนึงนะฮะ
อ๋อใส่แว่นโอ้โห ใส่ทำไม
ทำไมต้องใส่แว่น
แสบตา
อ๋อ
อากี่
ครับผม
กี่รางวัลวันนี้
ฮะก็
สาม
สามรางวัลครับ ใช่
ไล่มาหน่อยค่ะไล่เรียง
ทั้งเพลง
เพลงแล้วก็ ศิลปินยอดเยี่ยมชายยอดเยี่ยมแล้วก็ไป
แล้วก็นำชาย
นำชายยอดเยี่ยมครับ
ค่ะเป็นไงบ้างความภาคภูมิใจเหนื่อยไปทั้งปีก็รางวัลก็ได้ทั้งปี
โอ้ก็ผมว่ามันเป็น กำลังใจของแฟนๆด้วยแหละ
ค่ะ
ที่เขา support มาอะไรเงี้ยการได้เห็นศิลปินที่เขาชอบได้รับรางวัลมันก็คือเหมือนแบบมันก็ชุ่มหัวใจเขาอะไรเงี้ยก็ผมรับฝากไว้เฉยๆก็เป็นของทุกคนแหละทุกวันเสาร์ครับ
ค่ะมันแบบความพยายามของเราเป็นไงบ้างคะมันตั้งแต่เพลงตั้งแต่ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันโอ้
ผมว่า มันเหนื่อยกันคนละแบบเนาะผมว่าคือเพลงเนี่ยมันก็การขุดตัวเองออกมา การเป็นนักแสดงก็คือการเป็นคนอื่นเลยอะไรเงี้ย มันเหนื่อยคนละแบบแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่าปลายทางมันก็คุ้มค่าที่เราได้ทุ่มทุกอย่างลงไป
ค่ะแฟนคลับเป็นส่วนสำคัญไหมคะ
ผมว่าสำคัญแบบ อะไรมาบอกได้เกิน beyond ครับก็สำคัญไปแล้วเพราะว่าคือถ้าเขาไม่มีพวกเขาเนี่ยเราก็สามารถไม่สามารถทำสิ่งที่เราทำอยู่เป็นได้อะไม่เป็นอาชีพ
ผมยาวมาก
เป็นโหไปแล้วเป็นโห
คือมันก็มีบางวันที่ผมไปไม่ได้แล้วอิงฟ้าไปรับแทนคือวันนี้อิงฟ้าไม่ได้ผมก็รับแทนอิงฟ้าอะไรเงี้ยผมก็ดี
อ๋อ เออ สามารถทำหน้าที่แทนกันได้
จากกรุงเทพมหานคร นะฮะ
เอาจริงอยากเป็นหมูบ้างไหมคะอยากเป็นหมูมากเลย
จริงๆบางทีสลับโลกันเล่นก็จะดีเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อยากผมยาวบ้างอะไรบ้าง
<laughs>
แบบว่าประโยคแบบหมูยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเล่นเราเคยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อเราเล่นประจำเลยแล้วผมรู้ด้วยว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายอยู่
เออ
ว่าประโยคนี้ทุกคนต้องชอบแน่เลย
หมูยอม
เป็นประโยคที่แบบ เราชอบมากๆครับ
หมูขอเถอะหมูไม่เคยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่ะถือว่าเป็นปีทองของเจฟไหมคะเพราะว่าแบบจากปีนู้นมาปีนี้โอ้โหมันแบบปังไปหมดเลย
ครับผม อ๋อมันผมว่า ในแต่ละปีมันก็มี achievement แต่ละอันที่เราได้อะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่เราได้หลายๆอย่างมาอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งสำคัญคือ ผลงานที่เราปล่อยไปมากกว่านั่นหมายความว่าผลงานที่เราปล่อยไปมันมีความหมายกับใครบางคนมันเลยเกิดเป็นรางวัลนี้เพราะว่า ถ้ามันไม่ถึงมันไม่มีคุณค่ามันไม่มีความหมายกับใครมันก็ไม่ถึงจุดนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นความ success ของผมคือการที่เราปล่อยออกไปแล้วคนชื่นชอบร้องไห้พร้อมกันดีใจพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่มาด้วย
ใช่
อลังการมากอันนี้ชื่นชมในฐานะที่ไปดู
ครับ ครับ
มันแบบทุกซีนอ่ะคุณปั้นมายังไงกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของคุณออกมาได้
แบบ
คือผมซ้อม10 วัน จากเอว28เหลือเอว26ครึ่ง
คือผอมลงเลย
ใช่
ออกไปเลย
คือแบบมันซ้อมกันแบบหนักหน่วงมากเพราะว่ามีเต้นมี blocking ต้องจำต้องแบบแล้วมีเพลงใหม่แล้วตอนที่เราเลือกเพลงอ่ะเราคือเพลงที่อยากร้อง
ใช่ เออ
แต่ เรารู้สึกว่าโอ้โหพอมาดูเฮ้ยแต่ละเพลงมันยากหมดเลยนี่หว่าเออมันก็รู้สึกว่าโอเค
ใช่
พอมาทำเสร็จรู้สึกว่าเออเราก็ฝ่าฟันมาจนจบเนาะอะไรเงี้ยเออแล้วทุกคนก็แบบให้การต้อนรับดีอะไรเงี้ย
แล้วเป็นนักร้องคนแรกที่มี
แขกรับเชิญ
prompter ให้ดูให้อ่าน
ให้ทุกคนได้อ่านไปพร้อมๆกัน
เนื้อ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเหรอ
ให้ทุกคนได้อ่านไปพร้อมๆกันแต่ทุกคนไม่ควรจะหันหลังไปอ่านควรจะเป็นผมคนเดียวที่ไปอ่าน
อ๋อ อ๋อ
แขกรับเชิญก็ยิ่งใหญ่อลังการแบบ
ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แซ่บเซิร์ฟเซอร์ไพรส์กันหมดเลยไอ้อย่างน้องยาย่าเป็นไงคะไปชวนเขามา
ครับ โอ้พี่ย่าเจอที่ช่วงแล้วก็บอกพี่ย่าว่าเออเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแอบแอบชวนแล้วพี่ย่าก็บอกเฮ้ยอยากทำเพราะว่าเขาบอกเขาไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน แล้วผมรู้สึกว่าผมมาเห็นพี่ potential พี่ย่าแล้วแบบพี่ย่าเป็นคนที่เจ๋งมากอยากจะให้ทุกคนได้เห็นมุมเนี้ยของพี่ย่าแล้วพี่ย่าทุ่มเทซ้อมอ่ะ มันเป็นเต้นแบบเต้นลาตินนะฮะมันก็จะมีความแบบ
ฮาวาน่าฮาวาน่า
ยากในของมันเลยต้องเอวต้องพริ้วอะไรเงี้ยแต่พี่ย่าทำได้ดีแบบผมรู้สึกว่าโหพี่ย่ามาแป๊บเดียวทำได้ดีเลยอะไรเงี้ย
ใช่ พวกน้องๆดีว่าด้วยดีว่าดีโบ
ครับ อ่ะใช่
ทุกคนถามว่าหลังจากร้องเสร็จปุ๊บเสียงเป็นยังไงบ้างคอเป็นยังไงยังอยู่ดีหรือเปล่า
คือวันแรกก็คือเล่นเล่นงานเลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเลือก
เออ
list เพลงอ่ะเราไม่ได้ดูว่าแต่ละเพลงมันยากอะไรเงี้ย
วันแรกคุณร้อง I'm Telling You
And I'm Telling You แล้ววันที่สองร้อง
อ่า
Listen
อ่า
แล้วก็พอวันสองโอ้โห
ตาย
จากวันแรกคือหนักมาแล้วอ่ะร้องเกือบแบบเกือบ30เพลง30เพลงกว่าก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีก็ตามได้สุด
เพราะ เพราะจากโชว์นั้นทุกคนให้ตำแหน่งคุณเลยว่าเป็นปอดแห่ง T-Pop ประเทศไทย
เป็นปอดที่สุขภาพดีด้วยนะฮะ
<laughs> ถูกไหม
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามันอลังการมากเสียงทั้ง high note ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ผมว่า ทุกคนเจ๋งคือตรงนั้นอ่ะแต่ละคนคือแบบไม่ต้องพูดถึงอายุไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์หรืออะไรเงี้ย
เออ
ทุกคนมาเป็นนักร้องที่แบบเจ๋งมากๆแล้วมารวมกันได้คือแบบสร้างตำนานอ่ะเออคือการได้ร้องกับพวกเขาผมว่ามันเป็นแบบ มันเป็นความภูมิใจของผมด้วย
อย่างที่บอกว่า น้ำหนักลงไปอ่ะสองหลังจากเสร็จ
ครับ เอวลงไปนิ้วครึ่ง
คอนเสิร์ต เท่าไหร่นะ
นิ้วครึ่งเหลือ26ครึ่ง
อ๋อเอว
ใช่
เหลือ26
ใช่
แล้วมันแบบเอฟเฟกต์อะไรหลังจากนั้นไหมคอคือ
ตอนนี้ก็พยายามกินไม่เอฟเฟกต์อะไรแต่ว่าพยายามกินให้มันแบบน้ำหนักขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เป้าหมายต่อไปของ JeffSatur ค่ะ
เพิ่มเอวครับ
ไม่
เพิ่มเอว
งานเงินอะไรเงี้ย
งานงานสิคุณ
อ๋อ งานเหรอก็เรามีทัวร์ ที่ไปมีเอเชียทัวร์แล้วก็มี
เอเชียทัวร์
ทัวร์อเมริกาใต้ครับผมแล้วก็จะมีไปญี่ปุ่นด้วย
เออ
ครับผม
คุณภาพจะเหมือนที่เราดูโชว์ในไทยไหม
ก็ผมว่ามันมีความพิเศษของแต่ละที่แหละเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าแต่ละที่เป็นยังไง
แต่ว่าคอนเสิร์ตคุณมันต้องมีซีนแบบว่าทุกซีนปั้นเป็นภาพเป็นแบบ
อ๋อ
อย่าง
คืออยากให้ทุกซีนมันมีไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนแบบเป็นการเล่าเรื่องในแต่ละช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกคนพูดมีโชว์หนึ่งที่แบบว่าประทับใจมากคุณ เหมือนวิวา
อ๋อฝนตก ใช่
ขบวนแห่นั่งเสลี่ยงมา
ซึ่งทองคำก็มาด้วยวันนี้ในการรับมาเลยใช่ก็รู้สึกว่า
ใช่ไหม
โอ้จริงๆเราปรับโชว์เนี้ยกันบ่อยมากจนได้เวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชันไทย ตอนแรกจะเป็น modern จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยมันแบบซื่อสัตย์ต่อ original มากๆอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบกลายเป็นฝนตกเป็นแห่นางแมว แบบที่คุณนนทนนท์ว่าไว้เลย
เออ ใช่
ซึ่งวันนี้ผมก็ใส่แว่นมาเป็นคุณนนทนนท์เลย
<laughs> คุณทองคำเหรอ
<laughs> ครับผม
อ่ะพอใจไหมกับว่าเป้าหมายที่แบบว่าได้สำเร็จไปแล้ว
ครับ
ในปีนี้
ครับก็พอใจนะแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรให้เราได้ explore เยอะ เพราะฉะนั้นก็รอดูว่า ข้างหน้าจะมีการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆในการเดินทาง
ปีหน้าเจอเป้าหมายใหม่นะ
ใช่เลยอยากจะมี World Tour ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มีฮะ
โอเค
ค่ะขอบคุณแฟนๆอีกครั้งหนึงเลยค่ะหลายคนก็มาเชียร์ถึงนี้เลย
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆด้วยที่ มารอกันตั้งแต่เช้า แล้วก็เสร็จจากคอนเสิร์ตก็ไม่ได้เจอกันหลายวัน แล้วก็ยังแบบมาเพราะคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ร่วมเชียร์ร่วม support ทั้งใน hall ทั้งข้างหน้านี้ด้วยครับผม
ถามหน่อยค่ะดาวเสาร์จะย้ายแล้วเราจะไหว้ดาวเสาร์อะไรไหมเอ่ยอันนี้แซว
อ๋อนี่เรื่องงูใช่ไหม
ใช่เออแบบว่าเขาแซวกันแบบว่าแฟนคลับเราเป็นดาวเสาร์อะเนาะดาวเสาร์ท่านจะมาแล้วจะไหว้อะไรไหมเอ่ย
<laughs> อ่ะจะให้ไหว้อะไรคุณดาวเสาร์
19 พฤษภาดาวเสาร์
ให้ไปแห่นางแมวแทนแล้วกัน
แม่นาง
ได้เลยนะ
แห่นางแมว
แมว
แห่นางแมวไหว้ รับคุณดาวเสาร์
ผมไม่รู้ในเรื่องมูไง
อ๋
อ่า
อ
ผมรู้แค่ว่าคือ การที่เรา การได้ดาวเสาร์มันเคลื่อนแสดงว่ามันกระทบต่อดวงอะไรบางอย่าง
เออ
เราต้องทำอะไรบางอย่าง
เออ
แต่ผมแค่รู้จักแค่พิธีเดียวคือแห่นางแมว
แห่นางแมว
เพราะฉะนั้นก็แห่ไปเถอะ ครับ
โอเค
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะเจฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะดีใจด้วยนะคะ
เจฟให้แห่นางแมวรับดาวเสาร์
ดาวเสาร์
สาว
โอเค
ใช่
พรุ่งนี้มีงานคอนต่อ
แห่เพื่อให้ฝนตก
ตกแต่ตอนนี้ตกหนักแล้ว
อ๋อ
หน้าฝน
ตกแรงตกแรงมาก
แล้วดาวเสาร์ย้าย ดาวเสาร์ย้ายนี่มีผลต่ออะไรต่อดวง
มันมีสองราศีที่เกี่ยวนะคะ
<laughs> อ่ะบอก
จะฟังจริงเหรอลูกก็มีสองราศีที่แบบว่ากระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะราศีมีนราศีกัน
ราศีผมราศีมีน
เอาเหรอ
อ้าว
ใช่
ลองไปไหว้ดูนะ
ต้องไหว้รับแล้วแหละ
โอเค
19 พฤษภาวันจันทร์หน้า
โอเค
ไปไหว้ดาวเสาร์ค่ะลูก
แล้วมันจะปัง
ดาวเสาร์ย้าย
Welcome to Star Society.